เดี๋ยวนี้ แล้วก็นั่งก่อน
ครับ
นั่งก่อน
งั้นเดี๋ยวค่อยเอา
เอาเลยค่ะ
ครับเพลงแรกครับเริ่มเลย Are you ready to
งั้นบอสขอดูเพลงบอสก่อนได้ปะ
ด้วยโทรศัพท์เลยนะเตรียมตัวมาเลย
บอสขอดูเพลง
เขาจะไปเจาะใช่ไหม จะไปเจาะ
เอาไปข้างนอกมัน
นี่เหรอ
นานไปแล้ว
มนเสียงเพลงเอาไม่ใช่
ไม่ไหว
จะเครียดทำไม
เจพร้อมครับ
เทนน่ะ
ใส่เสื้อดำ
พี่ดูแบบคีย์ต่ำคีย์สูงนะมันไม่เหมือน
เพราะครูยังไม่
แค่คือกี่
ไหนพี่อ๋อเปล่า มันตัวบีอะ เดี๋ยวที่เอาของผม
อันนี้แบบต่ำใช่ป่ะ อันนี้แบบต่ำป่ะ
ครับ
ไม่ใช่คือ
เอาของผมมันมีลงเฉพาะของผมอยู่ มันเป็น
ป้าเข้าออกหลาย
คีย์พิเศษ key signature
ถังเดี๋ยวถังเป็นให้มุกด้วยนะ
มีของทุกอันนี่มีทุกของทุกอัน
ได้ป่ะ อะไรเอ๊ะ
You're insecure don't know what for.
โอ้ยมันทันเอง
You're insecure, don't know what.
อ้าว เรื่อง
ไหนบอกว่าใช่ไม่ใช่
อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว โอ้ผมเชื่อมัน
ไม่ใช่เห็นเมื่อกี้มัน
ร้องเพลงเกี่ยวข้าวเหรอแทน
เอาเนี่ย
แทน ร้องเพลงเกี่ยวข้าวเหรอ
เอาของพี่เอาของพี่
พี่รู้ไหมผมอาย พี่รู้ผมอาย
โอเคครับ
เปลี่ยนแล้วผมแซว
You're insecure.
ด้วย ไม่มันเป็นเคียว
ตั้งติ
ทำไมเพลงสนุกน้ำตาไหลอ่ะ
You insecure, don't know what for. You turning head when you walk to the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair get me overwhelmed. But when you smile at the glow in the heart to tell, you don't know what. You don't know you're beautiful, light up my world like nobody else. The way that you flip your hair get me overwhelmed. But when you smile at the glow, it ain't hard to tell. You don't know what. You don't know you're beautiful. Whoa. You don't know you're beautiful. Whoa. You don't know you're beautiful.
ในครูลืมถามว่าเทมตีความหรือว่าจะนำเสนอโชว์อันนี้ยังไงครับ
ก็ เป็น
เป็นเพลงตลกเหรอครับ อ๋อเพลงอะไรครับ
พูดมาหมดเลย
ฮะหมดกำลังใจเลยใช่ไหม อ่ะมา
ก็มันคงออกมาเป็นอย่างนั้น ก็ตีไว้ว่าเป็นเพลง ผู้ชายออกแสบๆนิดนึงวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับก็
อือฮึ
ชอบผู้หญิงที่ ไม่มั่นใจในตัวเองแต่มันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนปลอบใจเขา
อ่าฮะ นี่บอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ บอกได้ขนาดที่หนูพูดเลยใช่ป่ะ หนูจะให้ผู้หญิงคนนั้นคือคนดูเป็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยแทนผู้หญิงนั้นใช่ป่ะ ถูกไหมก็คือเหมือนพูดชมเขาใช่ป่ะชมคนทั้งเวทีใช่ไหม
ชม
ด้วยอารมณ์แบบอารมณ์ดีเนี่ยอ่ะคอมเมนต์ตัวเองค่ะ
ไม่ได้เรื่องไม่มีสติเลย
ไม่ได้เรื่องไม่มีสติ
ครับ
เหรอคะหัวเดียวพอไหมที่จะสายเอาอีกหลายหลายหัวไหมพอแล้ว
เอาทุกหัวเลย ทั้งห้องเลย
อ่ะเพื่อนคอมเมนต์สิคะ เดี๋ยวร้องดีไหมคะ
ไม่เดผมบอกเองไง
เพื่อน
เอา
ร้องดีไหมคะ
ก็มีเพียงตอนท่อนหลังๆเพราะว่าคงจะเหนื่อยอะครับ
ร้องดีไหมคะ
ร้องโอเคครับ
เฮ้ยพี่เอาความจริง
ร้องดีไหมคะ
ดีครับ
โอเค ร้องน่าฟังไหมคะ
ไม่นะ
เพื่อนไม่ใช่เทม
เหมือนตอนแรกมาดีแต่แบบเหมือนอารมณ์แผ่ว
น่าดูไหมคะ
ค่ะ
น่าดูไหม
ยัง
มีเสน่ห์ยัง
มีเสน่ห์ตอนยืนเกี่ยวข้าว
น่าสนใจมากนี่น่าสนใจมากเป็นคนแรกเลยนะที่ข้างบนห่วยหมดเลยแต่ว่ามีเสน่ห์ นี่น่าสนใจมากจริงๆและเทนเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เทนเป็นคนมีเสน่ห์มากครูบอกตั้งแต่ week แรกเลยว่าหนูมีธรรมชาติที่ดีและมีเสน่ห์ด้วยเป็นแบบ ไม่รู้มีมวลอะไรอะมวลที่แบบว่าเสลอเสลอแล้วดูดีอะนึกออกปะ นึกออกไหมคะแต่ทีเนี้ยก็ไปทำให้มันสมบูรณ์อะใช่ปะคะถ้าอันไหนมันไม่โอเคก็ไปฝึกแค่นั้นเอง แล้วก็เมื่อกี้ได้บิวได้บิวทีมที่แล้วได้บิวฝากรักไปแล้วว่าจริงๆแล้ว คราวนี้มันเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ร้องเดี่ยวถูกปะคะแล้วเราต้องมองว่าตัวเราเป็น artist จริงๆนะคะ แล้วมันถึงจะมีความเป็น star quality ออกมา แม้มันจะป๋องแปงมากเพราะทุกคนก็จะแบบประมาณนึงแล้วมันก็ไม่น่าสนใจอ่ะนึกออกปะ นะคะทีนี้คำถามเมื่อกี้ให้จดไว้เลยวิธีก็คือจดเลยว่าคำถามเมื่อกี้มีคำตอบยังไง นะคะ ตอนนี้เทมคอมเมนต์ตัวเองและเทมดูวิดีโอที่เพื่อนถ่ายแล้วก็คอมเมนต์กลับมาอีกทีให้ครูพรุ่งนี้ว่าหลังจากดูวิดีโอแล้วเราเจออะไรที่เป็นข้อบกพร่องวิธีซ้อมคือพรุ่งนี้ก็คือดูข้อบกพร่องและซ้อมเองนะคะอ่ะคนต่อไปค่ะ
ต่อไป
แต่พี่รู้สึกว่าถ้าเขาลองโอเคมันโอเคเลย มันก็จะเป็น
เพราะว่าไม่ต้องเต้นเลยอ่ะเพราะมัน บอกว่ามันเครียดมาก มันเป็นปัญหาใหญ่ของมันมากเรื่องเพลงฝรั่ง
ใช่
แล้วมันก็มาเครียดมากตอนเนี้ย
มันเครียดอยู่ในทุกนี้
แล้วมันเครียดหนักเลยเพราะมันเพลงที่มัน
ก็ต้องหาครูภาษาอังกฤษมาสอน ให้มั่นใจ
สูงไปป่ะ ไม่ ถาม
อ๋อ
โอเคใช่ป่ะ ไม่โอเคก็ปรับลงไหม
คุณครูว่ายังไงครับ
เราโอเคป่ะ
มันยังไงก็ได้ครับมันเท่ไหมครับ
โอเค
โอเคก็โอเค เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงของถังคือธีมเป็นไงคะ
ครับ
ของถังจะนำเสนอแบบไหนรูปแบบ
ก็แบบ ก่อนตายครับผมขอให้ได้บอกรักด้วยว่าขอให้ได้รักครับ
เพื่อนฟังไหมเนี่ยเพื่อนฟังอยู่ป่ะ เขาบอกว่าไงเต้เอ๊ะ
ก่อนตายขอ
ก่อนตายขอได้บอกรัก
ไม่ตบมือก็หรอเขาพูดประโยคที่ดีแล้วใช่ไหม เอาไม่จะกระแทกตาอยู่แล้ว <laughs> ไม่สูงจะกระแทกตา
เราทุกคนก็คงรู้วัน เกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป มาอะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหุ่นนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มันนานขอเป็นวัน ที่ฉันได้บอกเธอให้รู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันอยากจะทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันอยากได้รักเธอ
ถังคอมเมนต์ตัวเองค่ะ
มันยัง เก้ๆกังๆครับ
<laughs> ยังไงคะเก้งๆกัง
มัน
แต่ว่าก็เป็นเหรอครับ วิธีมูฟ
ใช่ครับ
มันรู้สึกไม่สบายใช่ไหม
นิดนึงครับ
นิดหนึ่งอ่ะเพื่อนเอ๊ะคอมเมนต์ครับ
ดีเลยครับ
ร้องดีไหม
ร้องดีครับ
น่าฟังไหมคะ
โอเคครับ
น่าดูไหม
น่าดูครับ
มีเสน่ห์ไหมคะ
มีครับ
เทนว่าไงลูกเทนยังเครียดอยู่เลยใช่ไหม
ยังดูอะไรก็ดูผ่าน
ออกไปบวชนะออกไปบวชนะเดี๋ยวครูบอกครูใหญ่ให้ออกไปบวชก่อนนะเข้ามานะคะ
เออ
ไหมคะเครียดป่ะเครียดอยู่ใช่ไหม
คิดว่าจะทำอะไรต่อ
มาใกล้ๆครูมันมานั่งนี่มา
โดนแล้ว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 
มา มา
ไม่โดนอะไรก็โดนอะไรแหละ
มาใกล้ๆอ่ะ โอเคใกล้ๆมาใกล้ๆนี่
จ้างหมอนวดเข้ามา
โอเค อ่ะ ยังไงน่าดูไหมร้องดีไหมฮะ
ร้องดีครับ
แล้วยกไหล่ทำไมอ่ะ น่าฟังไหม
น่าฟัง พอผมฟัง
รีแลกไหม
รีแลกไหม
ไม่
อือฮึ
ก็ยัง มี ติดตรงแบบ มันยังไม่เป็นธรรมชาติของพี่เขาอะไรเงี้ย
มันไม่เข้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
นี่พูดกับใครอ่ะ
นี่พูดกับพี่เขาพูดกับครูครับ
อ๋อ <laughs> ดีขึ้นครูชอบถังแล้วดีขึ้นหมายถึงว่าจากแบบ จากดูแบบยิ่งเก้เก้กังกว่านี้เป็นแบบเก้กังมากนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแต่ว่า ยังได้อีกแล้วก็พี่อู๋รู้สึกว่าหนูร้องเพลงดีขึ้น จริงๆเอาตบมือสิเพื่อนเขา ทีมนี้ไม่ค่อยมีมารยาทเนาะกูว่า ฮะ ฟังหน่อยว่าอะไรแล้วแบบให้เป็นผู้ฟังที่ดีนิดนึง ทีนี้ครูแค่รู้สึกว่าถังอย่าไปติดกับรูปแบบไม่ต้องไปติดว่าถ้าจบต้องยังไงจบเอาทำเองเขินเอง มันจะจบเท่ก็เท่นึกว่าตอนนี้บางทีแบบท่าเดินของถังไม่เป็นธรรมชาติเพราะถังชอบไปคิดว่ามันต้อง ยินดีที่ได้รับฟัง มันอีกนิดเกือบจะเป็นธรรมชาติกับอีกนิดเกือบจะประดิษฐ์อะ
ครับ ครับ
ระหว่าง จะอ้วกกับจะกลืนเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพออืดพออมอะเข้าใจปะ คือถ้าหนูแบบปล่อยไปเลยแบบว่าร้องจริงร้องดีมากเสียงแบบเสียงหล่อเลยอะ
ครับ
ใช่ป่ะแต่วิกแรกๆมันจะหล่ออีกแบบมันจะหล่อแบบประดิษฐ์เนี่ยวิกนี้มันหล่อจริงๆเข้าใจป่ะนี่ก็หนูไปซ้อมเยอะๆใส่ใจกับความรู้สึกเยอะๆเหมือนที่หนูใส่ใจคลาสเต้นอะหนูก็จะเต้นได้นะหนูใส่ใจกับการร้องหนูก็จะร้องได้ดีใส่ใจการแสดงหนูก็แสดงได้โอเคคนต่อไปครับ
เอาละสิ
นี่น้องอะไรน้องเกรงเหรออ๋อชื่อน้องบี